สวัสดีครับวันนี้เราได้มีโอกาสมาทุ่งนานะครับที่อำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีซึ่งบรรยากาศนะครับหลังจากที่ฝนพรมลงมาได้บรรยากาศอย่างสดชื่นเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ แน่นอนครับว่ามาทุ่งนาเราก็ได้บรรยากาศทั้งแนวของภาคใต้คือมี เสียงปี่ชวานะครับแต่ถ้าทางภาคอีสานก็จะมีเสียงแคนนะครับหลายคนบอกว่าเอาเป่าแคนกับบรรยากาศทุ่งนาให้หน่อยนะครับก็ถือโอกาสเราฟังเสียงแคนกันนะครับ อย่าเพิ่งฟ้อน เพราะว่าดนตรีนี่เป็นดนตรีช้า <laughs> ให้ยืนเฉยๆอย่าเพิ่งฟ้อนเพราะว่า อย่าเพิ่งฟ้อนให้ยืนอยู่เฉยๆให้ยืนอยู่เฉยๆยืนทำเหมือนมันนั่นแหละคือทำมืออย่างเงี้ยทำมือเหมือนเป่าแคนมันเอาใหม่เอาใหม่ อ่ะ พอแล้ว